ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอาไปติดตามกันต่อนะคะว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะก็มีการยึดอำนาจเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทหารที่เมียนมาค่ะมาถึงวันนี้ก็เลยมีการตั้ง คณะรัฐมนตรีใหม่ค่ะเดิมเนี่ยมี 24 คนนะคะรัฐบาลของคุณออง
ครับ
ซานซูจีตอนนี้ก็ให้เหลือ 11 คนเอากระทรวงที่สำคัญสำคัญเท่านั้นซึ่งแน่นอนนะคะรวมถึงกระทรวงที่อยู่ในโควต้าหรือว่าอยู่ในมือของทางกองทัพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกลาโหมมหาไทยหรือว่ากิจการชายแดนแต่ว่าครั้งนี้ก็มีการตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศมาด้วยนอกจากนี้กองทัพเมียนมานะคะยังมีคำสั่งให้คณะตุลาการศาลฎีกาในกรุงเนปิดอร์
နိုင်ငံတော် မှာဖြစ်ပေါ် နေတဲ့ အခြေအနေများနဲ့ပတ်သက် ပြီး တင်ပြ ရမှာ
ผู้พิพากษาศาลสูงประจำแต่ละภูมิภาคคณะกรรมาธิการต่อต้านการทุจริตคณะกรรมาธิการด้านสิทธิมนุษยชนแห่งเมียนมาชุดเดิมซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ก่อนแล้วก็ทำหน้าที่ต่อไปอันนี้เขาไม่เปลี่ยนเขาไม่แตะพูดง่ายๆแตะฝ่ายบริหารเท่านั้นนะคะตอนนี้
မြန်မာ တပ်မတော်ဟာပ ြည်သူ နဲ့ပတ်သက် လာရင် ပြည်သူ သာအမိ ပြည်သူ သာဖ ဟူသော ဆောင်ပုဒ်ကို ခေတ် အဆက်ဆက် ဦးထိပ်ထား ဆောင်ရွက် ခဲ့ပါကြောင်း ပြည်သူတို့ လိုလားတောင်းဆို တဲ့ ပါတီ စုံဒီမိုက ရေစီ စနစ်ကို ဆွေးနွေးညှိနှိုင်း ခြင်းနည်း လမ်းအရ ဥပဒေလုပ်ထုံးလုပ်နည်း များအရဆောင်ရွက် ခြင်း နည်းလမ်းများကို တော့
ในขณะที่มีการเผยแพร่ภาพเนี่ยค่ะการประชุมระหว่างพลเอกอาวุโส
နိုင်ငံရေး ယဉ်ကျေးမှု များဖြင့် တည်ငြိမ်အေးချမ်း စွာ
มินอ่องหลาย
အသွင် ကူးပြောင်းပေးခဲ့ ပါကြောင်း ဦးစွာပြောကြား ပါတယ်။
กับรองประธานาธิบดีมินสวยซึ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีก็คือรองเนี่ยขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือว่าอยู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีในสัดส่วนโควต้าของกองทัพร่วมกับรัฐบาลของนางออง
အဲဒီနောက် 2010 ပြည့်နှစ် ပါတီစုံဒီ မိုကရေစီ
ซานซูจีนะคะในขณะที่รองประธานาธิบดีคนที่2คือนายเฮนรี่วานเทียวอันนี้คือเป็นตัวแทนจากกลุ่มชาติพันธุ์เขายังให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปเหมือนกัน
နိုင်ငံတော် မှာဖြစ်ပေါ် နေတဲ့ အခြေအနေ များနဲ့ပတ်သက်ပြီး တင်ပြရမှာ
ก็คือว่าตอนนี้นะคะประชาชน ก็เลยต้องปรับตัว
မြန်မာ တပ်မတော်ဟာပ
หลายคนก็บอกนะคะว่าไม่อยากให้ประเทศเนี่ยกลับไปหรือว่าเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนแบบนี้
ြ ည်သူ နဲ့ပတ်သက်လာ ရင်
เอาเป็นว่าธนาคารเมียนมาตอนนี้ประกาศกลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะคะเมื่อวานนี้อินเทอร์เน็ตล่มไปกว่าจะมาใช้ได้เนี่ยนู่นเลยประมาณสักเที่ยงวันบ่ายๆแต่ก็กระท่อนกระแท่นธนาคารปิดให้บริการคนจะไปถอน
ครับ ครับ อืม
ATM ก็แบบได้บ้างไม่ได้บ้างมาวันนี้เขาบอกว่าเปิดให้บริการแล้วเมื่อวานนี้อาจจะต้องปิดไป นอกจากนี้คุณออง ซานซูจีเองนะคะก่อนหน้านี้เลยอ่ะเหมือนจะรู้ตัวแล้วล่ะว่าตัวเองเนี่ยจะถูก รวบตัวควบคุมตัวมีการเขียนในจดหมายเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะว่า คืออยากให้ประชาชนเนี่ยไม่ยอมรับการกระทำของกองทัพแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการทำให้ประเทศนั้นถอยหลังลงคลองเอาส่วนท่าทีจากทั่วโลกนะคะล่าสุดค่ะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเดี๋ยวจะมีการประชุมฉุกเฉินในวันนี้นะคะเพื่อหารือละค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดว่าจะมีท่าทีอะไรออกมาบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้นายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการ UN ก็ออกแถลงการประณามนะคะการกระทำของกองทัพเมียนมาแล้วว่าเป็นการทำลายการปฏิรูปประชาธิปไตยอย่างร้ายแรง แล้วก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ถูกควบคุมตัวอยู่ด้วย ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะคะก็มีแถลงการเช่นเดียวกัน เรียกร้องให้มี การปล่อยตัว
Socially distanced, I think I can take my mask off to
นางอองซานซู จีแล้วก็คนอื่นๆนะ คะที่ถูกรวบไป
make this very brief announcement. I know
แล้วก็ขู่ด้วยว่าอาจ
you've been briefed by the healthcare team about what this is about,
จะ มีการใช้มาตรการ sanction หรือว่าคว่ำบาตรซึ่งเป็นมาตรการที่สหรัฐเนี่ย
and there's an easy and
ยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ เมื่อ 10 ปีก่อน
quick way for us to describe this.
เพราะมองว่ามีความก้าวหน้าในการพัฒนาประชาธิปไตย
It's been a busy week, and I've signed executive orders tackling COVID-19,
นะคะ แต่ว่า จะคว่ำบาตรก็อาจจะ
the economic and climate
ต้องคิดดีๆเพราะว่าท้าย
ครับครับ
crises, as well as
ที่สุด ประชาชนตาดำๆนี่แหละนะซึ่งตอนนี้ก็ยากลำบากทั้งจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของ
โควิดด้วยใช่ไหมฮะ
โควิดด้วยเนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นคนรับผลกรรมไปถ้ามีการแซงชั่นนะคะ
อืม ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ